นิทานอีสปเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วแม่เป็ดตัวหนึ่งออกไข่มาหลายฟอง ลูกเป็ดตัวน้อยน่ารักน่าชังก็ค่อยๆเจาะเปลือกไข่ออกมาทีละตัวทีละตัว เหลือพี่ไข่ใบใหญ่ใบสุดท้ายอีกฟองเดียวที่แตกออกมาในภายหลัง แต่ในนั้นกลับเป็นลูกเป็ดที่ประหลาดจากตัวอื่นๆ ตัวมันโต คอมยาว ขนก็มีสีเทา รูปร่างน่าเกลียด เจ้าลูกเป็ดขี้เหร่โตมาแบบไม่มีความสุขเลย มันมักจะถูกลูกเป็ดตัวอื่นๆรังเกียจเพราะความแตกต่าง ลูกเป็ดขี้เหร่ได้แต่น้อยเนื้อต่ำใจ จึงออกเดินทางแยกจากครอบครัว มันได้เดินทางไปไกลแสนไกล เมื่อเดินทางมาถึงริมสระน้ำจึงหยุดพักลงที่นี่ แล้วมันเผอิญเหลือบไปเห็น หงส์สีขาว3 ตัว บินลงไปอยู่ในสระน้ำ เมื่อเห็นความสวยงามของนกเหล่านั้น ลูกเป็ดก็ได้แต่ก้มหน้าเศร้าในโชคชะตาของตนเอง แล้ววันเวลาก็ได้ผ่านไป ลูกเป็ดขี้เหร่มันได้ใช้ชีวิตของมันเองตัวเดียวมาเรื่อยๆ แล้วมันก็ได้โตขึ้นโตขึ้น จนวันหนึ่ง มันก็ได้ก้มลงเห็นเงาของตัวเองในน้ำอีกครั้ง สิ่งที่เห็นคือภาพสะท้อนของหงส์แสนสวย ในที่สุด มันจึงได้รู้ว่าที่แท้จริงแล้ว มันแตกต่างกับลูกเป็ดตัวอื่นๆ เพราะมันไม่ใช่เป็ด แต่มันคือหงส์ และเป็นหงส์ตัวใหม่ที่สวยที่สุด แต่มันก็ไม่ได้ลำพองใจเลย เพราะมันนึกถึงคืนก่อนๆ เมื่อครั้งยังเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ นึกถึงครอบครัวของมัน ฝูงหงส์ที่อยู่ใกล้ๆ ก็เชิญหงส์ตัวใหม่เข้าฝูงไปด้วย แล้วมันก็อยู่อย่างมีความสุขตลอดมา นิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำ ณ วันหนึ่ง ในฤดูร้อนที่มีอากาศร้อนจัด มีเจ้ากาตัวหนึ่งเกาะกิ่งไม้อยู่ และรู้สึกอยากจะหาน้ำดื่ม ด้วยความหิวกระหายเพราะอากาศที่ร้อนจัดนั่นเอง เจ้ากาจึงเริ่มออกบิน หาน้ำดื่มไปด้วยความเหนื่อยอ่อน จนกระทั่ง มันบินไปพบเหยือกน้ำขนาดใหญ่ใบหนึ่งตั้งอยู่ข้างหน้า ที่ก้นของเหยือกน้ำนี้มีน้ำขังอยู่ เจ้ากาดีใจมาก ในที่สุดมันก็จะได้ดื่มน้ำแล้ว แต่ทว่ามีน้ำเหลืออยู่ในเหยือกน้อยเกินไป ทำให้มันไม่สามารถใช้ปากจุ่มลงไปดื่มน้ำได้ มันพยายามคิดอยู่นานว่า จะทำยังไงดีถึงจะกินน้ำในเหยือกใบนี้ได้ คิด คิดสิคิด เจ้ากาคิดอยู่นาน มันเห็นก้อนหินตามพื้น ทำให้มันคิดได้ในที่สุด มันคิดจะใช้หินค่อยๆใส่ลงไปในเหยือก ทีละก้อนทีละก้อน เพื่อให้ระดับน้ำสูงขึ้นมา เจ้ากาไม่รอช้า เริ่มใช้ปากคาบก้อนหินเล็กๆ ใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อนทีละก้อน ยิ่งใส่หินเยอะเท่าไหร่ น้ำในเหยือกก็เอ่อขึ้นมาเรื่อยๆ จนในที่สุด น้ำก็สูงขึ้นมาถึงปากคอเหยือก เจ้ากาก็สามารถใช้จะงอยปากดื่มกินน้ำได้อย่างสบายใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา ย่อมพบเจอความสำเร็จ
Indysong Kids Channel.
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดว่ายน้ำเข้าฝั่งเพื่อนเพื่อนต่างร้องเสียงดังกาบกาบกาบไปด้วยไปด้วยกาบกาบกาบไปด้วยไปด้วย
Indysong Kids Channel.
กาบกาบกาบเจ้าเป็ดมีประโยชน์มากมายเมื่อเป็ดนั้นโตเต็มวัยจะออกไข่มาให้เรากินจะออกไข่มาให้เรากิน กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาเพราะในคลองมีหอยปูปลา
นกตัวน้อย บินไปบินมา ชอบร้องเพลง หากันและกัน ร้องจิบจิบ ร้องเรียกกันทั้งวัน บินกันไปเพลิดเพลินแสนสุขใจ บินให้ถึงเมฆขาวทำรังบนต้นไม้ ร้องเพลง สะบัดหางไปมา บินกันไปเพลินเพลินหากิน จนค่ำแล้วตะวันตกดิน บินกลับรัง นกตัวน้อย บินไปบินมา ชอบร้องเพลง หากันและกัน ร้องจิบจิบ ร้องเรียกกันทั้งวัน บินกันไปเพลิดเพลินแสนสุขใจ บินให้ถึงเมฆขาวทำรังบนต้นไม้ ร้องเพลง สะบัดหางไปมา บินกันไปเพลินเพลินหากิน จนค่ำแล้วตะวันตกดิน บินกลับรัง